อืม โอ้ย กัดที่เผลอ นี่ฮะกัดทีเผลอครับไม่ได้มอง กัดอยู่ชายหญ้าเนี่ย นี่ฮะปากฉีกเลยครับปากบน กัด สาม ดี สีเขียวนะครับนี่ฮะอุ้ย นี่ฮะ พอดีผมตีไปเนี่ยครับเป็นช่องนาเนี่ยพอดีมันกัดตรงชายหญ้าเนี่ยครับ ไม่ได้มองแล้วก็ไม่ได้วัดด้วยครับ กำลังจะเก็บเหยื่อขึ้น เอ้าปลาติด <laughs> จังหวะนี้คือ เผลออยู่ครับ ไม่คิดว่ามันจะกัดครับข้างตลิ่งนี่ฮะ ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับ สาม ดี สีเขียว นี่ครับเหมาะมากครับสำหรับหมายธรรมชาตินะฮะ วันนี้จับจนนิ้วโป้เป็นแผลแล้ว gripper ไม่ได้เอามา ฝากไปด้วยครับ สาม ดี ราคาไม่แพงครับเพียง เก้าสิบเก้า บาท นี่ครับ มากกว่าคำว่าคุ้มต้อง สาม ดี เท่านั้นครับ สุดยอดมากครับ